สวัสดีครับเพื่อนๆ หลายๆ คนก็คงจะได้ยินเรื่องข่าวหนังใหม่ของเขมร หนังชื่อเรื่องว่าแม่นุน ชื่อเรื่องก็สั้นๆแค่นี้นะครับ แต่ว่าดราม่าเนี่ยยาวเป็นกิโล ทางเขมรเขาก็อ้างว่าหนังเรื่องนี้นะทำรายได้สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมา และน่าจะเป็นอันดับหนึ่งตลอดไป ในประเทศเขาน่ะก็ตามปกตินะครับ เขาก็ชอบอ้างอะไรที่มันเว่อร์ๆแบบนี้แหละ ท่ามกลางเสียงด่าของคนไทย อ้าว คนไทยไปด่าเขาทำไมก็มาดูจากข้อมูลที่ได้มานะครับ เขาบอกว่าหนังเรื่องแม่นุนเนี่ยเลียนแบบหนังเรื่องแม่นาคมาแบบเยอะมาก คือเยอะเกินกว่าที่จะเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจ เรื่องราวก็ประมาณว่ามีลูกอ่ะแล้วก็ตายทั้งกลม รอสามีอยู่ที่ท่าน้ำ ยืดแขนยืดขาห้อยหัวลงมาจากเพดาน เป๊ะเลยครับหนังแม่นาค แต่ก็จะมีการดัดแปลงเล็กน้อยนะ เพื่อไม่ให้ดูเหมือนเป๊ะเกินไป ก็น่าจะประมาณว่าเอาต้นฉบับมายำให้เป็นแนวๆเขา เปลี่ยนชื่อนิดนึงแล้วก็ออกฉายได้เลยจากแม่นาคก็เป็นแม่นุน แล้วที่สำคัญนะครับ เลียนแบบกันขนาดนี้ แล้วยังกล้าเอามาฉายที่ประเทศเราด้วย โดยผู้ที่ออกมาสนับสนุนเนี่ยก็คือ Major Cineplex แล้วก็ เอส เอฟ Cinema ก็โพสต์โปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้กันใหญ่ กะว่าเงินไหลเข้ากระเป๋าเน้นๆ เหมือนที่เขาไปฉายที่เขมร แต่กลายเป็นว่ากระแสตีกลับครับ คนไทยหลายคนเขาก็ด่ามา เพราะว่าตอนแรกที่มีตัวอย่างหนังมานะ ก่อนที่จะฉายน่ะ คนที่ดูเขาก็เฮ้ยนี่มันเนื้อเรื่องอย่างคล้ายกันอะช่วงเวลาสมัยก่อน การแต่งตัวการใช้ชีวิตริมคลอง พระเอกนางเอกมีลูกด้วยกัน แล้วก็ต้องแยกจากกันไป นางเอกก็คลอดลูกแล้วก็ตาย มีรอคนรักกลับมา แล้วก็เลียนแบบทักษะความสามารถต่างๆของแม่นาคของไทย นอกจากเนื้อเรื่องแล้วก็ยังมีการเลียนแบบฉากต่างๆในเรื่องแม่นาคด้วย บางคนถึงขั้นอุทานว่าโอ้โหสุดยอดแห่งความน่าไม่อาย ทีนี้พอมีกระแสดราม่ามากขึ้น ทางผู้กำกับเรื่องแม่นุนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดผู้กำกับเขานี่เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะ เขาก็ออกมาชี้แจงว่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเลียนแบบ ที่เห็นว่าคล้ายกันเนี่ย เพราะว่าวัฒนธรรมเราสองประเทศเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน แล้วแม่นุนของเขาเนี่ยก็มีในตำนานมานานแล้ว อันนี้นานขนาดไหนผมก็ไม่แน่ใจนะ เขาพูดมาแบบนี้ เขาก็พูดถึงเรื่องว่าประเพณีวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างมันก็คล้ายๆกัน อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับกระสือเนี่ยทางบ้านเขาก็มี อ่า ผีตายท้องกลม อ่ะ บ้านเขาก็มีเหมือนกันจนกระทั่งมาถึงเรื่องแม่นุนเนี่ยบ้านเขาก็มี ซึ่งการที่เขาออกมาพูดแบบนี้นี่เราก็ควรจะเชื่อดีไหมนะ เพราะถ้าจะไปถามคนในประเทศเขาเองว่าแม่นุนมีจริงไหม เขาก็ต้องเข้าข้างกันอยู่แล้ว อ่ะ ถ้าสมมติว่าบ้านเขาก็มีเรื่องราวของแม่นุนคล้ายๆกันเนี่ยแหละ อ่ะ ถึงตำนานเรื่องจะคล้ายๆกัน แต่ทีนี้เรื่องทักษะความสามารถของแม่นาคล่ะ เกี่ยวกับยืดแขนยืดขาตีลังกาห้อยหัวติดกำแพงเพดาน จะบอกว่าแถวบ้านเขาก็เล่ามาแบบนี้อีกเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะ มันเกี่ยวกับเรื่องจินตนาการของผู้กำกับนะทางผู้กำกับไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จินตนาการหัวแทบแตกนะกว่าจะได้ทักษะความสามารถต่างๆของแม่นาคให้ออกมาเป็นเอกลักษณ์ เพราะงั้นโดยรวมแล้วที่ผู้กำกับทางเขมรเขาออกมาแก้ต่างเนี่ยมันก็ฟังไม่ขึ้นครับ แต่จะมาพูดตอนนี้มันก็ค่อนข้างสายไปนิดนึงนะ เพราะว่าหนังเขาก็เริ่มฉายไปแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับชาวไทยและว่าจะไปอุดหนุนหนังเขาหรือเปล่า คือถ้าคนไหนอยากไปดูเราก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะ แต่ผมไม่ไปดูแน่ๆ แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะไปดูนะ ไปดูแบบว่าไหนๆเลียนแบบอะไรของเราบ้าง ถ้าเป็นภาษาชาวเน็ตนี่เขาก็เรียกว่าไปส่อง ทีนี้มาถึงด้านความเห็นกันบ้าง ตอนแรกนะผมไปส่องความเห็นของชาวเขมรมาแล้ว โอ้โห แบบว่าภาคภูมิใจกันใหญ่ หนังเขมรสุดยอด หนังเขมรโกอินเตอร์ หนังเขมรเป็นอันดับหนึ่ง จนกระทั่งไปถึงความเห็นที่แบบว่ากลัวว่าคนไทยจะมาก๊อปปี้หนังเรื่องนี้ ตอนที่ไปอ่านความเห็นเขาเนี่ยผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรนะ ผมนี่เกาหัวแกรกๆเลย งง งงจริงๆครับ งงกับประเทศเนี้ย เอาตั้งแต่สมัยเทศกาลอาหาร เป็นสังขยาฟักทองหรือเปล่านะ ที่ไทยกับญี่ปุ่นเขาร่วมมือกันสร้างขึ้นมา ที่รังสรรค์ขึ้นมาโดยนางทองกีบม้า แล้วก็ไปจัดงานเทศกาลอาหารเขมรที่ญี่ปุ่น เอาขนมเนี่ยไปโชว์แล้วบอกว่าเขมรเป็นต้นตำรับ ชาวญี่ปุ่นนี่สะอึกเลยครับ นี่มันขนมที่ไทยกับญี่ปุ่นสร้างขึ้นมาอะไรของคุณเนี่ย แต่ชาวญี่ปุ่นน่ะเขาจะไม่เรียกว่าเป็นขนมญี่ปุ่นนะ เขาจะยกให้เป็นขนมไทย เพราะว่าถึงแม้คนที่รังสรรค์ขึ้นมาจะมีเชื้อสายญี่ปุ่น แต่มันก็เกิดที่ประเทศไทยขนมเนี่ย ดังนั้นชาวญี่ปุ่นเขาก็จะรู้กันดีว่านี่คือขนมไทยไม่ใช่ของเขมร จนกระทั่งมาถึงหนังเรื่องแม่นุนก๊อปปี้เขาแล้วก็เอามาฉายในประเทศเขา อ่ะ ทีนี้ก็มาดูทางฝั่งความเห็นของคนไทยบ้างดีกว่า เพราะทางเขมรเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแนวไหน ส่วนของชาวต่างชาติยังไม่มีความเห็น เพราะหนังมันเพิ่งเริ่มฉายนะครับ เอามาที่ความเห็นแรก เขาก็บ่นกับทางค่ายหนังนะว่าไปสนับสนุนชาติที่ก๊อปปี้หนังไทย แล้วยังจะเอามาฉายที่ไทยอีกนะ ใครอยากดูก็เชิญเถอะ หนังแบบนี้ไม่สนับสนุนก๊อปปี้ทุกเม็ด มีความเห็นตอบกลับนะครับ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เชิญเธอไปดูนะ สำคัญตัวเองมากไปเปล่า ก็รู้เลยนะครับว่าคนที่ไหน แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าเขมรร้อนไหมครับ คนต่อมานี่เขาบอกว่า ค่ายหนังที่นำเรื่องนี้เข้ามาฉายคิดแต่จะหารายได้อย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยจะถูกเคลม ควรจะละอายใจที่เกิดเป็นคนไทย คนต่อมาเขาบอกหนังของคนป่าเขมร ใครจะไปดูก็ไปดูเถอะครับ ผมคงไม่เสียเวลาไปดูหรอก ต่อมาเขาก็บอกว่าถ้าบอกว่าเอาหนังแม่นาคไปรีเมคจะไม่ว่าเลย นี่ล่อเหมือนแทบทั้งเรื่องแล้วเปลี่ยนชื่อแทนเหมือนยันเพลง คนต่อมานี่เขาบอกว่าคนกัมพูชามันไม่ตลกตัวเองสักนิดเลยเหรอ มันต้องเอะใจบ้างเถอะนะ ก็มีคนมาตอบกลับนะ เขาบอกว่ามันรู้ตัวแหละ แต่พยายามทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็น คนต่อมาบอกเห็นตัวอย่างหนังแล้วขนลุกซู่ตะร็อกก็แก๊ก อารมณ์ไหนครับเนี่ย ความเห็นคนต่อมานี่เขาบอกว่ามันไม่ได้ก๊อปนะ ทางเมเจอร์บอกว่าเรื่องเล่าของแม่นุนเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่สมัยคริสตศักราช สองพันเจ็ด ส่วนของไทยนี่คริสตศักราช หนึ่งแปดห้าเจ็ด ถ้าตีความให้เข้าใจง่ายๆก็คือ ตำนานเรื่องแม่นาคเนี่ยของไทยมีมาก่อนเขมรประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปี โอ้โห เกือบสองช่วงอายุคน อ๋อที่ว่าผู้กำกับชาวเขมรเขาบอกว่ามีตำนานเรื่องเล่ามานานแล้ว สรุปก็คือมีหลังจากไทยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปี อ้าวแล้วมันก็คือก๊อปปี้ไม่ใช่หรองั้น ก็งงเลยครับเวลาที่ชาวเขมรเขาจะแก้ตัวนะ มันจะเป็นแบบว่ายิ่งแก้ตัวยิ่งเลวร้ายลง แล้วสุดท้ายเขาก็จะสรุปว่าเขาทำถูกต้อง ก็ยังมีอีกหลายความเห็นนะที่เขาพูดถึงเรื่องเพลงประกอบ เขาบอกกันว่ามันคล้ายมากๆเลยนะครับ เพลงมนรักลูกทุ่งของไทยเราเนี่ย ก็ถามกันว่าจะไปฟ้องลิขสิทธิ์กันดีไหม เออ มีความเห็นหนึ่งน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ลองค้นหาประวัติแม่นุนในวิกิพีเดีย ก็ไม่เจอข้อมูล ลองหาตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็ไม่เจอข้อมูล ซึ่งมันตรงข้ามกับแม่นาคของไทย ซึ่งถ้าพิมพ์ไปเนี่ยก็จะเจอข้อมูลแบบโอ้โห หลายปีที่แล้วเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี เอาเป็นว่าตั้งแต่สมัยที่เริ่มมีอินเทอร์เน็ตก็เริ่มมีเรื่องราวแม่นาคลงมาแล้ว ทางความเห็นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่ากัมพูชาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเกิดเมื่อวานตำนานไว้ก่อน และนี่ก็จะเป็นความเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เขาก็บอกว่า โดยส่วนตัวนะที่เอามาฉายในไทยเนี่ยคงหวังทำรายได้จากแรงงานเขมรที่มาทำงานในไทยเป็นหลัก แล้วยังมีอยู่ช่วงหนึ่งเขมรสร้างหนังเรื่องงูเกงกองก็ได้เชิญพี่เมฆวินัยไกรบุตรไปเป็นพระเอกในหนังเรื่องงูเกงกอง ให้ตายเหอะโรบิน นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเรื่องงูเกงกองเป็นหนังเขมร ถึงว่าทำไมดูไม่ค่อยรู้เรื่อง แล้วก็มีความเห็นตอบกลับน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าแจ้งตมรอหน้าโรงหนังเลยครับ น่าจะจับได้เยอะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ